เรามาต่อบทที่ สิบเอ็ด กันนะครับ ในของวันที่ เก้า เดือน เจ็ด ปี สองพันหกสิบแปด นะ ครั้งที่ เจ็ดสิบ บทที่ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพารานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวะโสจะปุเพจะกัตตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทีจะเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจัญจาสิปัญจะวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารัสสะสังคโหอนาคุราจกรรมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนาวัชชากรรมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุธัมเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกัตตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวัจจสตาสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะพมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมมิหิจิตตังยัสสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายัง รัตนังปณีตังนโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิรชังวิรคังอมตังปณีตังยัตถชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสโทปริวัณยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคละอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยสุขตัสสะสาวกาเตสาวกาเอเตสุทินานิ มหาพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะ สาสนัมหิเตปิ เตปฏิปตาอมตังวิคหารธามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ทักขีนางปุรานังนาวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายะติเกภวัสมิงเตขินปิชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติทีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุบทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวะ อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตสะโปสัสสนิจังสัญญตจาริโนเนวเทโวนคันทัพโพนมาโรสะพมุนา ชิตังอปชิตังกยีราตถารูปัสสะชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกสปุตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะ เฮถตุมิเหมาอนุสเวนะมาปรัมมปรายมาอิติกิรายมาปิตกสัมปทานเนนะมาตักกะเหตุมา นายคะเหนะมาอาการะปริวิติวิตักเกนะมาทิฏฐินัส ทิฏฐินิชานักขันติยามาภัพพรูปตายามาสมะโนโนคารุยะธาตุเมเหอัตตนาวชาเนยยาถอิเมธมากุศลาอิเมธมาสาวชาอิเมธมาวิญญูครหิตา อิเมธมาสมานันตาสามาทินนาอาหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัตตตุมเมเหปัจจเหยยะถะยะธาตุเมอัตตนาวชาเนยยะถะ อิเมธมากุศลาอิเมธมาอนวัชชาอิเมธมาวิญญูปัสสทาอิเมธมาสมัตตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อาถาตุมเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเรยถาเต บทที่สิบห้าบทสวดอุปนียสูตร อุปนิยติชีวิปมะปมายุงชลุมบุนิตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมรเนปิขมาโนปุญญานิกยิราธสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิปมายังชีวิตตมะปมายังชลุปนิตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมรเนปิขมาโนโลกามิสังปัจจเหสันติเปโข โยทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจจติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขไอสมโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขสมโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขสมโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกัฏฐานเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตทัญญายาเมธาวีตังคันเหยาปัณณกัง พหุงเวสรนังยันติปปพตานิวนานิจะอารามลุขเจตยานิมนุสาพยตัจฉิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมะคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังสุขสมุปปาทังทุกขสะอาติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกังทุกขูปสมะคามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมะคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานะมะนุพลุหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด หัจเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมัททันติตันติตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง <coughs> กัมมัสสโกมหิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นนายเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผล กรรม ของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอเมหิอภินหังปัจจเวกขิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดบทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาชนิทุกขาพยปตาชนิพยาโสกปตาชนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมัทามิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรพุทธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตถะวิหารมันทะเลเถระจมัชฌานวกาจภิกขโว สารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัมปะสัมปานะภูตาสุกิตาภวันตุเต ชราพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานียานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสกโรตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมมธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเตบทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปัตติทานคาถา ปุญญสิทธานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจภาคิโนโหนตุสันตานันตาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวะอัญเยมชัตตเวริโน สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมมาจตโยนิกาปัญเจกะจตโวกาลาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานะปุญญปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสตาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิชตังสุภาต่อไปเป็นคำแปลนะครับ ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดข้อสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมสุข ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากโรคภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านครับผม